สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Jaja Siri Channel จ๊ะจ๋าจ้า วันนี้นะคะ ก็มาทักทายกันนะคะจ๊ะจ๋าก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดมาหลายวันแล้วนะคะ ก็อยากจะมาทักทายนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ ถ้าชอบให้จ๊ะจ๋าลงคลิปเขียนภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทย ก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ ว่าต้องการให้น้องจ๊ะจ๋าเขียนแบบไหนนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ Thank you so much everyone นะคะ for watching my video นะคะ Have a nice time and have a nice day นะคะ Merci beaucoup à tous นะคะ โอเค À la prochaine vidéo นะคะ See you next video นะคะ everyone นะคะ my all friends นะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ I'm sorry I'm not speak English very well นะคะ นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Bisous.